คนเราทุกคนล้วนมีอดีต และอดีตนั้นก็แตกต่างกันไป บางคนมีอดีตที่เต็มไปด้วยความสุข รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความทรงจำที่อยากย้อนกลับไปสัมผัสอีกครั้ง แต่บางคนกลับมีอดีตที่เจ็บปวด เต็มไปด้วยความผิดพลาด ความเสียใจ หรือแม้แต่เรื่องราวที่ไม่อยากจดจำอีกเลยทว่าไม่ว่าจะเป็นอดีตแบบไหนก็ตาม มันก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา เป็นเสี้ยวหนึ่งของเส้นทางที่ทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ แต่สิ่งที่สำคัญคือ เราไม่ควรให้อดีตมาควบคุมชีวิตในปัจจุบัน เพราะเมื่อใดที่เรายอมให้อดีตเข้ามามีอำนาจเหนือความคิด เหนือหัวใจ เราก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่กล้าก้าวต่อ ไม่กล้าเริ่มใหม่ และไม่กล้าฝันต่อไปในสิ่งที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ อดีตที่เลวร้ายไม่ใช่โซ่ตรวนที่ผูกเราไว้กับความทุกข์ หากเรายอมเรียนรู้จากมัน มันจะกลายเป็นครูที่มีค่าที่สุดในชีวิต ครูที่สอนให้เรารู้ว่า อะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำ อะไรควรรัก และอะไรควรปล่อยไป เพราะในความผิดพลาดและความพ่ายแพ้ทุกครั้ง ย่อมมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เวลาเพื่อเรียนรู้จากอดีต แต่กลับใช้เวลาทั้งชีวิตในการโทษตัวเอง หรือจมอยู่กับคำว่า ถ้าวันนั้น ซึ่งไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริง อดีตไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะมันผ่านไปแล้ว แต่สิ่งที่เราทำได้คือ สร้างปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะปัจจุบันนี่แหละ คือจุดที่เรามีอำนาจจริง ๆ มันคือเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป หากวันนี้เราทำดี มีสติ และตั้งใจสร้างคุณค่าให้ชีวิต ต่อให้เมื่อวานจะเลวร้ายเพียงใด มันก็ไม่สามารถทำลายพรุ่งนี้ของเราได้เลย ในทางกลับกัน หากเราปล่อยให้ปัจจุบันจมอยู่กับความเศร้า ความแค้น หรือความรู้สึกผิดจากอดีต มันจะค่อยๆ ลุกลามเข้าไปในอนาคตโดยที่เราไม่รู้ตัว และวันหนึ่ง เราจะพบว่าเรากลายเป็นคนที่ไม่เคยได้ใช้ชีวิตจริง ๆ เลย แม้แต่วันเดียว เรามักคิดว่าอดีตคือเงาที่คอยตามหลอกหลอน แต่ในความจริง อดีตจะกลายเป็นพลังได้ ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองต่อมัน คนที่ผ่านความเจ็บปวดมามาก จะเข้าใจคุณค่าของความสุขเล็กๆ มากกว่าคนที่ไม่เคยล้ม คนที่เคยล้มเหลว จะรู้ว่าความสำเร็จต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา และคนที่เคยถูกทอดทิ้ง จะรู้ว่าความรักแท้นั้นมีค่ามากแค่ไหน ทุกแผลคือร่องรอยของการเติบโต ทุกความเจ็บคือเครื่องยืนยันว่าเรายังมีชีวิตอยู่ และยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การสร้างปัจจุบันให้ดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมอดีตทั้งหมด แต่หมายถึงการใช้บทเรียนจากมันอย่างฉลาด เพื่อไม่ให้เกิดความผิดซ้ำเดิมอีก เป็นการใช้ความรู้สึกที่ผ่านมาสร้างภูมิคุ้มกันให้หัวใจ และเป็นการใช้ความทรงจำเก่าๆ เป็นแรงผลักให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น เข้มแข็งขึ้น และมีสติขึ้นในทุกก้าวที่เดิน เราต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยทั้งผู้อื่นและตัวเอง เพราะตราบใดที่เรายังไม่ให้อภัย เราจะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้าได้จริง ความโกรธ ความแค้น ความเสียใจ มันเป็นเหมือนหินก้อนใหญ่ที่เราหอบติดตัวไว้ตลอดทาง ยิ่งแบกไว้นานเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราเหนื่อยโดยไม่จำเป็น แต่เมื่อใดที่เราวางมันลง เราจะรู้สึกเบาจนแทบไม่เชื่อว่าตัวเองเคยหนักขนาดนั้น จงยอมรับว่า อดีตคือสิ่งที่เคยเป็น แต่ปัจจุบันคือสิ่งที่กำลังเป็น และอนาคตคือสิ่งที่เรากำลังสร้าง ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนเมื่อวานได้ แต่ทุกคนสามารถเปลี่ยนวันนี้เพื่อให้พรุ่งนี้ดีขึ้นได้เสมอ ชีวิตไม่เคยถามว่าเรามีอดีตแบบไหน แต่จะถามว่าเราจะใช้วันนี้อย่างไร ถ้าเราตอบคำถามนี้ได้อย่างซื่อสัตย์และลงมือทำจริง อนาคตของเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกการเริ่มต้นใหม่คือโอกาสที่จะเขียนเรื่องราวใหม่ให้กับชีวิต ไม่มีใครที่ถูกอดีตตัดสินไปตลอดกาล มีเพียงตัวเราเท่านั้นที่เลือกได้ว่าจะปล่อยให้อดีตทำลายปัจจุบัน หรือจะใช้ปัจจุบันสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม เราอาจไม่สามารถย้อนเวลาได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เวลาในวันนี้มีคุณค่าแค่ไหน อย่าปล่อยให้เวลาไหลผ่านโดยที่เราไม่ได้ทำสิ่งที่รัก ไม่ได้ให้อภัย ไม่ได้ขอบคุณ และไม่ได้เติบโต เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่อยู่ที่ว่าเราจะไปต่ออย่างไรจากตรงนี้ จงจำไว้เสมอว่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่มีอดีต แต่มีเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้น ที่กล้าใช้ปัจจุบันเพื่อเปลี่ยนอนาคตให้เป็นสิ่งที่งดงามกว่าเดิม คำคมปิดท้าย อย่าปล่อยให้อดีตเป็นโซ่ตรวนพันธนาการจิตใจ แต่จงใช้มันเป็นบันไดก้าวขึ้นไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม และเราหวังว่าบทความเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ได้มาฟัง และนำไปปรับใช้ในชีวิต สวัสดีขอบคุณครับ